ช่วงนี้หายหน้าหายตาไป
ครับผม
การนะพี่พล่ากุ้ง
ครับผมก็ยังมีรายการอยู่ฮะเรื่อยๆครับผมแต่ช่วงนี้ก็มาเน้นหนักทางออนไลน์ด้วย
อืม
ใช่
ด้วยความที่แบบกระแสช่วงนั้นมันบูมมากๆทำให้แบบงานมันหดลงไหมพี่
มีหรือเปล่าก็ ตอนนั้นมีนะ
เออ
หมายถึงว่าตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็กลับมาละปกติแล้วครับผมใช่
อืม ถือว่าเยอะเหมือนกันไหมพี่หดออกไป
ตอนนั้นหนักไหมหรอก็ถามว่าเยอะไหมก็ ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ก็มีกระทบอยู่แต่ว่าถามว่าไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่
เออเราฟื้นฟูจิตใจเรายังไงบ้างครับ
ฟื้นฟูจิตใจยังไงก็เอาตรงนะ
เออ
พยายามปล่อยวางแล้วก็ทำงานเยอะๆ
เออ
แล้วก็ พยายามคิดว่าก็เป็นความผิดของเราจริงๆ
อืม
เราก็ยอมรับมัน
อืม
แล้วก็อยู่กับมันให้ได้แล้วก็ทำตัวของเราให้ดีปกติเหมือนเดิม
มีปรึกษาใครเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีครับพี่ๆในวงการโทรมาเต็มเลยฮะก็ไม่พี่หนุ่มกรรชัยพี่นีโน่ นู่นนี่ก็โทรมาเต็มไปหมดก็ปรึกษาเพื่อนๆในวงการก็เยอะให้คำปรึกษาเต็มไปหมดแล้ว inbox ผมแทบแตกอ่ะ
เออ
ใช่
หรือว่าหนักถึงขั้นแบบอยากจะพึ่งพระพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อเป็นเห็นหน้าอย่างนี้แต่เป็นคนเข้าวัดอยู่แล้วนะฮะ
เออ
ขโมยตู้บริจาคนะฮะ <laughs> หลอกหยอกหยอกก็ชอบทำบุญอยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าคนรู้จักผมก็รู้ดีชอบเข้าวัด
เออ เรียกว่าเอาหลักธรรมมา
ปล่อยวางจริงจริงๆปล่อยวางปล่อยวางเลยก็คือ
ช่วยเรื่องนี้
ไม่มีใครทำให้เราไม่มีใครไม่มีใช้คำว่าอะไรวะไม่มีใครที่ เราไม่สามารถทำให้ใครชอบเราได้ทุกคน
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ทุกคนในโลกโดนหมดอ่ะนินทาโดนว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจครับ
มันถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญสำหรับเรา
เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนก็เข้าใจเลยแล้วก็ทุกวันนี้ก็ คือสไตล์ผมไงสไตล์เรามันก็เป็นสไตล์แบบใช่ป่ะ
อืม อืม
สไตล์ลุยๆสไตล์แบบว่าวิสวัสดีครับพี่ชอตครับ สไตล์เราเป็นสไตล์แบบบูล้างผลาญแล้วสไตล์แบบตัวจั่วตัวตลกตัวจั่วตัวฮามันก็ต้องแบบ ต้องบี้อ่ะต้องทำเกมอ่ะฉะนั้นการปะทะมันมีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นสีสันของวงการเพราะว่า
อืม
ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยอยู่วงการอ่ะขาวหมดมันก็ไม่ work หรอก
อ่า
มึงต้องมีเทาๆมั่งอะไรมั่งดำๆมั่ง อะไรประมาณนั้นก็มองเป็นภาพนั้นไป
คือว่าหลังจากนี้คือเราทำอะไรเราต้องแบบมีสติในการคิดหรือว่าเยอะมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่
อืม
ก็คิดว่าต้องมีสติอะแหละก็คิดเยอะขึ้นแล้วก็โอ๊ยบทเรียนเลยบทเรียนพี่ก้องสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเป็นบทเรียนแหละเป็นบทเรียนแหละเข้าใจได้
อืมอ่ะวันนี้ค่ะใส่หน้ากากมาคนเดียวเลยค่ะ
จริงเหรอ
เหมือนดาราที่ใส่หน้ากาก
ผมใส่คนเดียว ผมใส่คนเดียวเลยเหรอ
เดินหน้า
ผมไม่ได้กลัวติดนะผมกลัวแพ้แฮ <laughs> หยอกหยอกยังไม่ได้เป็นหยอกหยอกไม่ได้เป็นไปตรวจแล้วไม่เจอนะฮะไม่เจอหมอ <laughs> บ้าบอไม่ได้เป็นก็คือป้องกันไว้ไงก็คืออินเทนก็คือเราใส่ก็ปกติผมไม่ได้ขายหน้าตาอยู่แล้ว
เออ
เรามีเสียงออกก็จบแล้ว คนไม่ได้อยากดูหน้าเราหรอกคนอยากดูเสียงเรามากกว่า
ก็จำได้อยู่แล้ว
ใช่เห็นหัวก็รู้แล้วเนี่ย
เออ อ่ะอย่างช่วงนี้โควิด-19 มันระบาดหนักมันมีผลกระทบกับเรา
กระทบฮะกระทบเพราะว่าก็ยัง ก็มีงานอีเวนท์ที่ cancel ไปนะเพราะว่าโควิดใช่งานเกมผมที่ต้องไปเล่นเกมโชว์อะไรแบบเนี้ย เหมือนว่าเกมอีสปอร์ตอะไรพวกเนี้ยก็มีกระทบบ้างเพราะว่าเจ้าภาพก็ cancel งาน อันนี้เข้าใจได้แล้วก็อีกอันนึงก็คือรายการที่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่น ก็เป็นเจ้าพ่อญี่ปุ่นอยู่ด้วยก็เลยแบบไปไม่ได้ไงตอนนี้ก็เลยพวกขาดแคลนพวกทรัพยากรพวก หนังเหนิงอะไรก็ไม่ได้ไปดูอัปเดตเลยครับผม
อย่างอีเวนท์ที่บอกว่านี่คือ cancel หรือไม่ได้เลื่อน
cancel ฮะใช้คำว่า cancel อ่ะเดี๋ยวนะมีทั้งเลื่อนและ cancel มีทั้งแบบว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่บอกเลื่อนจัดไปก่อน อย่างที่มีงานที่มีสุพรรณจะจัดแข่งขันอีสปอร์ต3วันอย่างเงี้ยอันนั้นคือเลื่อนไปเลยหายไปเลย ใช้คำนั้น
แล้วช่วงนี้ทำอะไรอะคะถ้าเกิดไม่บอกงานมาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงนี้ก็ยังมีงานในวงการอยู่ครับมีรายการอยู่วันนี้ก็เข้าชิงนะฮะสปอร์ตกูรูกับเสน่ห์กีฬานะครับผมแล้วก็ หลักๆตอนนี้ผมเริ่มกลับมาทำธุรกิจด้วยแล้ว ก็ยังมีงานเกี่ยวกับเรื่องของ e-sport cast เกมใน YouTube ช่องตัวเองแล้วก็รับ job เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์พูดเกี่ยวกับเรื่องเกมให้ผู้ปกครองฟังว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนมาแล้วนะเกมมันไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบสิ่งทำลายเยาวชนแล้วนะมันเป็นเรื่องของแบบว่า e-sport ทำรายได้กับลูกหลานคุณยั่งยืนนะอะไรแบบเนี้ยใช่
เหมือนเราเริ่มทำงานที่แบบเป็นตัวแบบทำด้วยตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่วงมาเจนต้ายังอยู่นะฮะเขาก็ยังมีงานจ้างอยู่ครับถึงแม้จะไม่เยอะก็ตามนะฮะก็ยังมีอยู่ฮะ
อืมทำไมถึงคิดที่อยากจะทำแบบด้วยตัวเองอะคะหรือแบบอยากจะ
ใช่ คือผมเป็นชอบเล่นเกมอยู่แล้วมีฉายาของตัวเองแล้วแบบตั้งแบบชื่อฉายาว่าเจ้าชายของวงการเกมคลาสสิก
เออ
ไม่มีใครตั้งให้กูตั้งของกูเองนะครับผมอันนี้พูดเน้นย้ำตลอด
เออ
จนแบบว่าพูดมาเป็นปีๆแล้วจนแบบว่าตอนเนี้ยก็ คนก็เรียกอันนั้นไปแล้ว
เออ
ก็แบบเป็นแบบวงการเกมคลาสสิกนี่ให้มึงเลยอะไรแบบนี้
อันนี้คือจะจริงจังแบบสุดๆไปเลย
จริงจังจริงจังเพราะตอนนี้ทำมันจำเป็นปีแล้วแล้วก็ช่องก็ทำมาประมาณสัก YouTube ก็ตอนนี้คน sub อยู่ 300,000 กว่าอะไรเงี้ยจริงก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็ค่อยๆทำไป
คาดหวังไปถึงขนาดไหนฮะ
คาดหวังเหรอจริงๆก็แอบใฝ่ฝันว่าจะได้มีโอกาสไปแข่งแบบเป็นนักกีฬาเขาบ้างเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เล่นจริงจังอยู่แต่เล่นไม่เก่งหรอกเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่แม่งเล่นเก่งกว่าผมเยอะ
เออ
ผมแม่งแบบสู้ไม่ได้เลย
อันนี้คือต้องหาสมาชิกเข้ามาร่วมของเราหรือ
โอ้ยคนอยากอยู่เยอะคนอยากเข้ามาเพียบเลยคนอยากมาอยู่ทีมผมเพียบเยอะแยะมากมายใช่แต่ว่าก็ยังไม่เปิดรับเพราะว่าไม่มีตังค์ให้เงินเดือนนะฮะพวกนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วมีเงินเดือนให้ ตังค์จะกินยังแทบไม่มีเลยครับผมตอนนี้มียืม200ไหมฮะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ